สวัสดีครับ เสียงสะท้อนอดีตเนี่ยติดตามประเด็นขอมเขมรเนี่ยมันตั้งแต่ต้น จะเรียกว่าเป็นสงครามวาทกรรมก็ได้ ระหว่างกัมพูชากับไทย แล้วก็ระหว่างฝ่ายไทยด้วยกัน แต่เดิมเนี่ยไม่ทราบต้นสายปลายเหตุหรอกว่ามันมีที่มาอย่างไร จนกระทั่งเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับเราทุกคนเริ่มที่จะเห็นความจริงชัดเจนขึ้นว่ามันมีต้นเหตุสำคัญมาจากรัฐบาลกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนที่ต้องการสร้างความขัดแย้งระหว่างกัมพูชากับไทยแล้วก็ระหว่างคนไทยฝ่ายต่างๆ รายการตอนนี้ครับไม่ได้อยากจะมาให้คำตอบนะว่าขอมเท่ากับเขมรหรือว่าเท่ากับไทยแต่ว่า อยากจะนำเสนอกระบวนการที่ทำให้แต่ละฝ่ายนะครับได้เห็นคำตอบกันเองขณะเดียวกันก็ได้ขยายองค์ความรู้ความเข้าใจให้กว้างไกลออกไปแล้วก็เชื่อมโยงถึงกัน เล่าที่มาให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่า ความขัดแย้งนี้มันเกิดขึ้นจากที่รัฐบาลกัมพูชา มาเคลม มรดกทางวัฒนธรรมของเรา ทั้งชุดไทยมวยไทยโขนเป็นต้น คือเคลมตั้งแต่อดีตปัจจุบันนี้ก็ยังเคลมอยู่เลยนะยกตัวอย่างเช่นเวทีมิสเวิลด์นะครับนางงามกัมพูชาเนี่ยก็แต่งตัว ในแบบคล้ายกับที่นางงามไทยแต่งเลยนะครับ หลังจากนั้น คนไทยก็จะตอบโต้กลับ ว่ามาฉวยเอามรดกทางวัฒนธรรมของเราเนี่ยไปใช้ ทางเขมรหรือว่าขแมร์ที่เป็นเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะตอบโต้กลับมาบ้างว่าอารยธรรมของเขาเนี่ยมันเก่า มาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สร้างนครวัดนครธมแล้วก็เกิดก่อนสุโขทัยซะอีกคนไทยเนี่ยเพิ่งมาที่หลังอพยพลงมาจากจีนตอนใต้แล้วก็มาตั้งรัฐสุโขทัย แม้แต่นักวิชาการไทยเองเนี่ยยังเรียกอารยธรรมชุดนี้ที่สร้างนครวัดนครธม ว่าเขมรโบราณศิลปะก็เรียกว่าศิลปะเขมรโบราณ ก็หลังจากนี้นะครับก็เลยทำให้คนไทยส่วนหนึ่ง ก็เลยตอบโต้กลับไปในขณะเดียวกันก็ตอบว่านักวิชาการไทยนะครับ เอาที่ตอบโต้ก่อน กลุ่มคนไทยเนี่ยก็จะเรียบเรียงข้อมูลขึ้นมาชุดหนึ่งอธิบายว่า ในยุคนั้นที่สร้างนครวัดนครธมเนี่ยไม่ใช่เขมรโบราณแต่เป็นคนขอม ยกตัวอย่างเช่นในบันทึกจิวต้ากวนเนี่ยก็บอกว่ากษัตริย์ในราชวงศ์วรมันเนี่ยก็จะมีผิวที่ขาวกว่าในขณะพวกที่ใช้แรงงานก็มีผิวคล้ำกว่า พวกที่เป็นขแมรในปัจจุบันเนี่ย ถ้าจะสืบมาในยุคโบราณก็เป็นแค่แรงงาน ในขณะที่ชนชั้นปกครองเนี่ยจะเป็นขอมซึ่งขอมในที่เนี้ยก็น่าจะเป็นคนสยามหรือว่าเป็นคนไทย ขณะเดียวกัน ก็มาต่อว่านักวิชาการด้วยว่านักวิชาการเนี่ยไปสร้างองค์ความรู้ที่ไปเข้าทางเขาไปใช้คำว่าเขมรโบราณ ควรจะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ว่า ในยุคนั้นไม่มีเขมรโบราณมีแต่ขอมนะครับซึ่งก็คือคนไทย ถัดมาเนี่ยนักวิชาการไทยก็พยายามจะชี้แจงนะครับว่า เขมรโบราณเนี่ยมันเป็นคำแทน คำที่ปรากฏในจารึกจริงๆในสมัยก่อนเมืองพระนครช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยจะถูกเรียกว่ากะเมหรือสระเอกอไก่มอม้ารอเรือ เช่นเดียวกันกับบันทึกของอาหรับเนี่ยก็จะเรียกว่าเกาะมาหรือ พอมาช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็จะปรากฏคำในจารึกว่าคเมหรือ สระเอขอไข่มอม้ารอเรือนะครับอ่านว่าคเมหรือ ซึ่งกลุ่มคนกลุ่มนี้ ก็เป็นกลุ่มคนหลักแหละที่อยู่ในเมืองพระนคร แล้วต่อมาก็ถูกกวาดต้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกหัวกะทินะ มายังอยุธยา แล้วก็ทำให้เมืองพระนครเนี่ยล่ม ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นแรงงานนะครับแล้วต่อมาผู้คนเหล่านี้ก็จะไป สร้างเมืองใหม่ ในจตุรมุขในละแวกในอุดงแล้วก็ในพนมเปญแล้วก็กลายมาเป็นขแมรในปัจจุบัน ขอไข่สระแอกมอม้ารอเรือกรัน ถึงแม้ว่าจะนำเสนอหลักฐานประมาณนี้นะครับแต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ได้ฟังกันสักเท่าไหร่เพราะว่า พอมันมีความเกลียดชังที่มันเกิดขึ้นจากการปลุกปั่นของรัฐบาลกัมพูชาไปแล้วเนี่ยที่จะไปรับฟัง แล้วก็ฟังแบบเห็นรายละเอียดเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยากแล้ว ก็รายการตอนนี้นะครับ อยากจะนำเสนอข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยต้องเริ่มต้นจากการ ไม่มีคนผิดไม่มีคนถูกก่อนนะ เพราะว่าถ้าจะเริ่มต้นจากการหาว่าใครถูกใครผิดเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าฉันน่ะถูกคุณน่ะผิด แล้วพอเริ่มต้นคิดแบบนี้มันก็จะกลายเป็นว่าไม่มีใครฟังใครกันต่อต่อให้ยกหลักฐานมาสักแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ ขั้นที่สองหลังจากที่ตัดใครถูกใครผิดออกไป ลองเอาชุดข้อมูลแล้วก็เอาหลักฐานเนี่ยมาวางตรงกลางห้อง แล้วก็ไม่ต้องคอนวินซ์อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยลองมองชุดข้อมูล ลองมองหลักฐานแล้วก็คิดกันเอง แล้วก็พอมีสติแล้วก็ได้คิดลึกๆสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะเกิดการขยายองค์ความรู้ความเข้าใจให้กว้างขึ้นแล้วมันจะไปเชื่อมโยงกันเอง ขอยกตัวอย่างแล้วกัน หลักฐานว่าด้วยเรื่องขอม ถ้าเอามาตั้งบนโต๊ะจริงๆนะแบบไม่ต้องคอนวินซ์มันจะพบว่ามันจะมีหลักฐานสามชุด ชุดแรกก็คือขอมสวัสดิ์ขนลำพงขอมเรียกพัทธมที่ปรากฏอยู่ในจารึกของสุโขทัยประมาณช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ยี่สิบ จะเห็นได้ว่าขอมจะหมายถึงคนในภาคกลางในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละ นะครับ หลักฐานชิ้นที่สอง ว่าด้วยขอมแปรพักอยู่ในพงศาวดารนะครับฉบับหลวงประเสริฐของกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระรามาธิบดีเนี่ยให้สมเด็จพระราเมศวรยกไปปราบขอมแปรพักหลังจากนั้นพระราเมศวรก็ยกทัพไปตีเมืองพระนครในกัมพูชา ขอมในที่นี้จะหมายถึงผู้คนที่อยู่ในประเทศกัมพูชา สามก็คือในตำนานสุวรรณโคมคำซึ่งเป็นความแนบของพื้นเมืองเชียงแสนซึ่งต่อมาเนี่ยก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของล้านนา ก็จะบอกว่าขอมเนี่ยมาตามแม่น้ำโขงทางตอนใต้ยกทัพขึ้นมา ในแง่นี้เนี่ยถ้าดูจากแผนที่อ่ะเหมือนจะเป็นอีสานใต้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าว่ากันโดยชุดข้อมูลว่ากันโดยหลักฐานตอนนี้ แม้แต่คำว่าขอมก็ปักหมุดได้สามแห่ง ทั้งในภาคกลางในกัมพูชาแล้วก็ในอีสานใต้ ผมไม่คอนวินคุณผู้ชมนะครับ ว่าขอมหมายถึงอะไรคุณผู้ชมลองคิดดูตามจุดยืนของตัวเองนี่แหละ แล้วก็ลองขยายองค์ความรู้ความเข้าใจ อธิบาย ให้ไปคลุมหลักฐานที่เราเนี่ยไม่เคยอธิบายมาก่อนลองดู ในส่วนของผมเองนะครับ ถ้าเจอหลักฐานแบบนี้ ผมก็จะอธิบายว่า ขอมเนี่ย น่าจะเป็นคำที่คนไทยใช้เรียกกลุ่มคนที่มันอยู่ตอนล่างลงมา ทั้งที่อยู่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาแล้วก็อยู่ในอีสานแล้วก็อยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงกัมพูชา เพราะว่าหลักฐานทั้งสามชิ้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ไม่ปรากฏว่ามันเกิดคำคำนี้ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเลย แสดงว่ามันเป็นคำที่มาพร้อมกันกับที่คนไทยเนี่ยลงมาตั้งรัฐล้านนา รัฐสุโขทัยแล้วก็รัฐอยุธยา ถามว่าพอตั้งรัฐแล้วเนี่ยทำไม สามพื้นที่นี้ไม่เรียกคำสามคำที่ต่างกันทำไมใช้คำว่าขอมคำเดียวคลุมทั้งสามกลุ่มประชากร ผมมองว่ากรณีนี้มันจะเหมือนกับคำเรียกฝรั่งแขกจีนหรือว่าเจ๊กอะ คือยกตัวอย่างเรา ใช้คำว่าฝรั่ง ก็เรียกคลุมทั้งอเมริกาอังกฤษ เยอรมัน ทั้งทั้งที่จริงๆคนอังกฤษกับคนเยอรมันเนี่ย คนละเชื้อสายกันนะครับคนเยอรมันเนี่ยเขาจะเป็นคนผิวขาวผมทองในขณะที่อังกฤษเนี่ยจะผมหยิกแล้วก็สีผมมันจะเข้มกว่า คำเรียกแขกของคนไทยก็เหมือนกันใช้เรียกทั้งอินเดียเหนืออินเดียใต้แล้วก็ศรีลังกา ทั้งทั้งที่อินเดียเหนือเนี่ยเขาจะมีเชื้ออารยันในขณะที่ศรีลังกาเนี่ยเขาจะเป็นเชื้อที่ผิวคล้ำมากกว่าคนละเชื้อสายกันแต่ว่าเราใช้คำคำเดียว เรียกคลุมไปเลย คำว่าขอมก็เช่นกันถึงแม้ว่าถ้าคุณผู้ชมดูในแผนที่นะจะมีสามกลุ่มประชากรแต่ว่ากลุ่มคนไทยก็จะใช้คำว่าขอมเนี่ย คลุม กลุ่มประชากรทั้ง สามสี่ กลุ่มนี้ด้วยคำคำเดียวไปเลย อันนี้ก็คือเป็นคำอธิบายของผม ขณะเดียวกันผมก็พยายามดูชุดข้อมูลแล้วก็หลักฐานของคนที่บอกว่าขอมไม่ใช่เขมรแต่ว่าขอมคือไทยอะนะ เขาพยายามอธิบายว่าขแมรในปัจจุบันเนี่ยมีหลายสิ่งอย่างที่ต่างจากขแมรหรือ ในสมัยโบราณน่ะเยอะ คือผมดูชุดหลักฐานแล้วก็เห็นความเป็นไปได้บางส่วนอยู่เหมือนกัน แต่มันไม่ได้เยอะทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น ที่ผมเห็นก็คือว่าภาษาเขาเพี้ยนไป อารยธรรมหลายๆอย่างเนี่ยก็เหมือนกับไม่ได้สนใจที่จะสืบสานต่อสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเขาอาจจะสืบ มาจากคนขแมรหรือ ในสมัยโบราณอยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้สืบมาทั้งหมดหรือเปล่า เพราะว่าเขาเป็นกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ ในขณะที่กลุ่มคนเสียมเรียบทางตอนเหนือโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวกะทิเนี่ยจะถูกกวาดต้อนไปที่อยุธยา แล้วก็อารยธรรมของเมืองพระนครเนี่ยมันเป็นอารยธรรมแบบรวมศูนย์ด้วยมันเหมือนกับอารยธรรมผึ้งอ่ะ คือผึ้งเนี่ยมันจะเน้นที่นางพญา แล้วก็เวลาที่นางพญาถูกกวาดต้อนไปเนี่ย ผึ้งงานก็ไม่สามารถที่จะสร้างอารยธรรม ในความเป็นจริงมันก็ไม่ได้มีนางพญาตัวเดียวหรอกนะคือในยุคนั้นเนี่ยถึงแม้จะรวมศูนย์สักแค่ไหนมันก็มีนางพญาอยู่หลายตัวที่เป็นกลุ่มคนหัวกะทิ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเอาว่านางพญาส่วนใหญ่อะ ก็ถูกกวาดต้อนไปในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ทำให้ผึ้งงานที่เหลือเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสร้างอารยธรรมได้เหมือนก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกว่าคุณผู้ชมไม่ต้องเชื่อที่ผมพูดนะครับ ให้ยึดจุดยืนของตัวเองนี่แหละเพียงแต่ว่าพิจารณา ชุดข้อมูลชุดหลักฐานอย่างเป็นกลางแล้วก็ลองขยายองค์ความรู้ความเข้าใจให้มันกว้างไกลออกไปพอถึงจุดหนึ่งมันจะเชื่อมโยงกันเอง แต่ว่าสิ่งสำคัญที่ผมคิดว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนนะก็คือการได้พบว่าที่เราทะเลาะกันทั้งหมดเนี่ยมันมีสาเหตุสำคัญมาจากรัฐบาลกัมพูชาพยายามจะยุยงให้ทางกัมพูชากับไทยทะเลาะกันแล้วก็คนไทยทะเลาะกันเอง จุดเนี้ยมันน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยคุยกันมากขึ้นเพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากจะตกเป็นเครื่องมือให้กับสมเด็จฮุนเซน